นี่ คน ต่อนะคะ เมื่อกี้ไปกดใส่อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ ได้อีกแล้ว มันเอายากมากเลย นี่ สวยนะคะเนี่ย สวยๆเยอะนะคะ This is 4, 5 months old นะ from seeding เป็นลูกไม้เมล็ดหมดเลยนะคะ นี่ เสียดายต้นนี้มากเลย หักไปละ ไม่เป็นไรนะคะ They have come already นะคะ เสียดายต้นนี้มากเลย ไม่เป็นไร หักไปแล้วนะคะ มันจะออกยากๆนิดนึงนะคะ ต้นสวยๆเนี่ยชอบทำหักทุกทีเลยนะคะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยโดนแดดนะคะ เพราะว่า อยู่ใต้ต้นไผ่นะคะ ค่ะไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เหี่ยวหมดแล้วนะคะ เจอแดดนะคะ เนี่ย แดดแรงนะคะ ตรงเนี้ย โซนเนี้ย ฝั่งนู้นออกหรือยังเอ่ย ตรงนี้ก็เจอแดดนะ เนี่ย เพิ่งจะงอกนะคะ สียังไม่กัดนะคะ ถ้าสียังไม่กัดปูก็ จะไม่ย้ายนะคะ เนี่ย They're very strong. อันนี้สีมาละ ถ้าสีมาแล้วเราก็ย้าย นี่ วิดคอมนะ ตรงนี้ They will change the red color or pink color because normally I will mix red color and pink color because I like pink and red color. นี่ เยอะอยู่นะคะเนี่ย เมื่อกี้มันตัดไปนะคะ เนี่ย ไอ้ตรงที่พักหัวไว้ก็พักหัวไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาปลูกในกระถางนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะ เก็บไว้ รอแยกนะคะ ตัวนี้น่าจะรอดอกนะคะ เนี่ยมีเยอะเลยนะคะ อันนี้มี5ต้นประมาณ 5-6 ต้นนะคะ This color have around 5 or 6 plant นะคะ I didn't move them, just wait the flower นะรอดอกไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ